Property Studio พัทยาวันนี้พามาชมบ้านหรู ลักชัวรี่ใจกลางเมืองพัทยา ที่บอกเลยว่าสวยทุกมุม
วันนี้มิล่าพาทุกคนมาชมพูลวิลล่าสุดลักชัวรี่นะคะ ในเมืองพัทยา ใครที่กำลังมองหาบ้านหรู เอาไว้สำหรับอยู่อาศัยเอง หรือเอาไว้ลงทุนหลังนี้ตอบโจทย์ค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะตั้งขึ้นจะมีทั้งหมด 8 ยูนิตนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะสำหรับบ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำค่ะ พื้นที่ดินนะคะ มีทั้งหมด 142 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยในบ้านนะคะ มีมากถึง 825 ตารางเมตรค่ะ และบริเวณทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของลานจอดรถค่ะ ซึ่งรองรับการจอดรถได้ถึง 4 คันเลยและที่สำคัญนะคะ ก็ติดตั้ง EV Charger ให้ด้วยนะคะ และถ้าสังเกตนะคะ ก็จะเห็นเป็นทางขึ้นสำหรับวีลแชร์ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เหมาะกับทุกคนในครอบครัวจริงๆค่ะ
ที่ตั้งก็ถือว่าสะดวกสบายสุดๆค่ะ เพียง 3 กิโลเมตรจากถนนสุขุมวิทเท่านั้น ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติธาราพัฒนาเพียง 5 นาที รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งโลตัสพัทยาใต้ บิ๊กซี และโรงพยาบาลกรุงเทพจอมเทียน เดินทางสะดวกทุกเส้นทางเลยค่ะ
มาดูในตัวบ้านกันเมื่อเดินเข้ามานะคะ ก็จะพบกับ floor to ceiling ซึ่งสูงถึง 8 เมตรเลยนะคะ แล้วก็มีโซฟาไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลยด้านหลังมิล่านะคะ ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 10 ที่นั่งค่ะ และที่สำคัญนะคะ กระจกบานใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็จะสูงถึงเพดานเลย ซึ่งสูง 8 เมตรแน่นอน และด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของครัวยุโรปค่ะ ซึ่งครัวยุโรปนะคะ ด้านหลังของครัวยุโรปก็จะเป็นครัวไทย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของครัวยุโรปกันค่ะเรามาดูกันในส่วนของครัวยุโรปนะคะ ซึ่งดูความใหญ่ของ island นี้ซะก่อนนะคะ แล้วก็จะมีเตาตรงนี้ซึ่งความพิเศษนะคะ ก็จะอยู่ตรง hood ดูดควันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะเปิดให้ดู แบบนี้เลยนะคะ เก๋และทันสมัยมากนะคะ และด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นซิงค์ล้างจาน ซึ่งมีตู้ built-in เอาไว้สวยงามมากจริง ๆนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของไมโครเวฟ ตู้อบ แล้วก็ตู้เย็นขนาดใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนถัดไปจะเป็นในส่วนของ powder room นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นยุโรปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ powder room นะคะ เป็นห้องน้ำของ guest ซึ่งสุขภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ ก็ยังใช้ของเฮเฟเล่ซึ่งเป็นโถสุขภัณฑ์ที่เป็นอัตโนมัติด้วยค่ะ แล้วเมื่อเราเดินมาทางนี้นะคะ ผ่านทางครัวยุโรปนะคะ ก็จะพบกับครัวไทยค่ะ ซึ่งอยู่ด้านใน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของครัวไทยกันค่ะ ในส่วนของครัวไทยนะคะ ก็มี hood ดูดควัน แล้วก็เตาแก๊สนะคะ เป็นของเฮเฟเล่ มีกระจกทางด้านนี้นะคะ สามารถระบายอากาศออกได้นะคะ แล้วก็มีตู้สำหรับเก็บของทั้งหมด และด้านในนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องแม่บ้าน ซึ่งห้องแม่บ้านก็จะมีห้องเก็บของด้วย แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของห้องถัดไปที่อยู่ชั้นหนึ่งของตัวบ้านกันนะคะเมื่อเราเดินออกมาจากห้องครัวทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกสามารถเดินออกสระว่ายน้ำได้ค่ะ แล้วห้องบ้านนะคะจะเป็นทางโถงยาวเลย เดี๋ยวไปเล่าพาไปดูในส่วนของห้องนอนที่อยู่ด้านล่างกันค่ะ ตามมาเลย เมื่อเราเดินมานะคะจากทางครัวนะคะ เดินผ่านบันไดมาใต้บันไดก็ยังจะมีฟังก์ชันสำหรับเป็นตู้เก็บไวน์ด้วยนะคะ และทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เก็บรองเท้า และนี่ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านล่าง ซึ่งที่นี่ห้องนอนทุกห้องมีห้องน้ำหมดเลย ห้องนอนข้างล่างกว้างๆแบบนี้สามารถเดินออกไปสระว่ายน้ำได้ เหมาะสำหรับญาติผู้ใหญ่หรือว่าจะเป็นเด็กก็ได้ค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นตู้นะคะสำหรับเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ห้องน้ำในตัว เช่นเดิมค่ะ สุขภัณฑ์ก็ยังเป็นของเฮเฟเล่ค่ะ เราสามารถเดินออกมาจากห้องนอนด้านล่างนะคะ สามารถเดินออกมาบริเวณสระว่ายน้ำได้เลยนะคะ และไฮไลท์ของบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือมีลิฟต์บ้านหลังนี้มีลิฟต์ด้วยนะคะ สามารถขึ้นไปบริเวณดาดฟ้าแล้วก็ชั้น 2 ของตัวบ้านได้ แล้วก็บริเวณด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ความกว้าง4คูณ9เมตรค่ะ เป็นพื้นที่ส่วนรวมสำหรับทุกคนในครอบครัวได้เลยค่ะ จากสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งบอกแล้วว่าทางเข้าสระว่ายน้ำนะสามารถเข้าได้หลายทางมากเลยนะคะ แล้วจากสระว่ายน้ำเราก็จะเดินขึ้นไปบริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าอีก 4 ห้องนอนข้างบนสวยขนาดไหนตามมาเลย มาดูกันบริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ ซึ่งเราก็สามารถแบ่งออกเป็นปีก 2 ฝั่งได้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องนอนแรก ซึ่งเป็นห้องนอน master bedroom ค่ะ และนี่ก็เป็นห้องนอนแรกนะคะ บนชั้น 2 นะคะ ให้ความรู้สึกกว้างมาก เพดานสูงมากจริงๆนะคะ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่สำหรับ take view นะคะ แล้วก็เตียงขนาด 6 ฟุตใหญ่ๆแบบนี้เลย built-in ชั้นวางทีวีค่ะ สวยมาก แล้วก็มีทีวีให้เรียบร้อย ถ้าเดินตรงไปทางนี้ walk in closet ค่ะ ตามมาดู ได้ walk in closet สำหรับคุณผู้หญิงแบบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ด้วย เมื่อเดินถัดเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำนะคะ ก็แยกโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็มีbathtub ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนอ่างก็จะเป็น His and Her แน่นอนสุขภัณฑ์ของเฮเฟเล่ค่ะ จากห้องนอนแรกชั้นที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องนอนหนึ่งซึ่งถือว่าบ้านหลังนี้มีห้องนอน master bedroom ถึง 2 ห้องเลยก็ว่าได้นะคะ เรามาดูห้องทั้งปีกฝั่งขวาของบ้านก่อน ห้องนี้เลยอีกหนึ่งห้องนอน master bedroom นะคะ ใหญ่มากจริงๆ ดูสิ ขนาดนี้เลยนะคะ เตียงแล้วก็มีspace รอบห้องคือแบบเหลือๆเลย ด้านหลังก็จะเป็น walk-in closet นะคะ ซึ่งแน่นอนบ้านหลังนี้วัสดุที่ให้มาคือดีมากจริงๆนะคะ walk-in closet ใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็เดินทะลุไปทางเตียงอีกฝั่งหนึ่งได้ แล้วทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งมีสุขภัณฑ์แล้วก็มีbathtub มีอ่าง His and Her และที่สำคัญสุขภัณฑ์ของเฮเฟเล่ซึ่งเป็นอัตโนมัติหมดเลย เดี๋ยวไปดูกันในส่วนของอีกปีกของฝั่งบ้านกันค่ะ จากปีกฝั่งนี้ของบ้านนะคะ ซึ่งมีห้องนอน master bedroom ใหญ่ถึง 2 ห้องนะคะ เราจะเดินผ่านลิฟต์นะคะที่บอกก็คือจะเป็นไฮไลท์ของบ้าน และโถงทางเดินนี้นะคะ ทางด้านขวามือนะคะ ก็สามารถมองลงไปที่ห้องนั่งเล่นได้ และซ้ายมือก็มองลงไปที่สระว่ายน้ำได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูห้องนอนอีก 2 ห้องนอนกันค่ะ และอีก 2 ห้องนอนเล็กทางด้านปีกอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะคะ ก็ถามว่าห้องนอนเล็กไหมไม่เล็กเลยนะคะ มาด้วยเตียงขนาด6ฟุตค่ะ built-in เอาไว้อย่างสวยงาม แล้วก็มีห้องน้ำในตัวซึ่งฝั่งนี้ของตัวบ้านนะคะ ก็จะมี 2 ห้องนอนที่เหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านพูลวิลล่าสุด luxury หลังนี้ในเมืองพัทยานะคะ หากสนใจนะคะ อยากนัดชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อพวกเราได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวบ้านดีๆต่อไปค่ะ